แต่ว่าอะไรเหรอครับ คือมันเป็นปลาที่ต้องออกมาตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับนะ แล้วแน่นอนครับว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการใช้เหยื่อล่อนะครับนะ บางทีคุณอาจจะพอหาจัดเตรียมอุปกรณ์อย่างเช่นเหยื่อล่อให้ผมได้ไหมครับ โอ้ไม่รู้สินะครับว่า manta ray เนี่ย ไม่รู้สิครับว่าปลากระเบนมันกินอะไรเป็นอาหารนะครับนะ เอานะครับนะ ไม่มีเวลาแล้วล่ะครับนะ ถ้ายังไงเราก็บอกด้วยละกันนะครับเนาะ ต้องถามเอลลี่ดูละกันเนาะ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นี่ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีรายงานมาจากแอปแล้วนะครับนะ ไหนขอดูแอปหน่อยครับ แปลว่าข้าวโตแล้วใช่ไหมครับนะ Farm now นะครับนะ ในตอนนี้ก็คือ growing นะครับ ยังไม่ถึงสถานะที่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับนะ โทรศัพท์หาเอลลี่ก่อนแล้วกันนะครับนะ คราวที่แล้วที่โทรกันล่าสุดนะครับ เธอก็ว่าเรานะครับนะ มีอะไรหรือเปล่าล่ะโทรมา ปลากระเบนกินอะไรเป็นอาหารครับ ฉันรู้หรอกนะว่ามันกินอะไรเป็นอาหาร ก็คือว่ามันกินแพลงก์ตอนในตอนกลางคืน แล้วเราเนี่ยต้องวางเหยื่อล่อให้พวกแพลงก์ตอนนะเข้ามาใกล้ก่อน เอาเป็นว่าไปหาสาหร่ายมาสัก5อันละกันเพื่อจะล่อแพลงก์ตอนมา เอ๊ะ กับดักทำจากสาหร่ายเหรอครับ ใช่ ฉันคิดว่ามันทำงานได้เหมือนกันนะ อ่ะ อ้าว มีอยู่แล้วเหรอเนี่ย ทำแบบนี้แล้วกันนะ เอามาใส่ตรงนี้ ก็ทำได้ละอยู่ในแอปนะ อะไรกันล่ะครับเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับนะ นี่เสร็จแล้ว นี่คือสารในการล่อปลา นี่ไง โอ้โห เอาไปวางไว้ตรงที่จุดที่นายจะล่อนะ แล้วมันก็จะออกมา เข้าใจใช่ไหม ยอมรับเลยนะว่ามันอ่ะสร้างมาจากของมีคุณภาพเลยนะ เอาล่ะ เสร็จธุระฉันแล้วใช่ไหมฉันไปละ ได้เหยื่อล่อละ งั้นผมต้องติดต่อคุณอูด้งนะครับนะ อุ้ย อย่าบอกนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้ใช้ในการล่อปลากระเบนได้เหรอครับ เยี่ยมเลยครับผมนะ เดือนนี้ผมรอดแล้วนะครับนะ ล้อเล่นครับ เอาเป็นว่านะครับนะ เดี๋ยวผมต้องเตรียมพร้อมในการถ่ายรูปในตอนกลางคืนนะครับนะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็บอกเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะมาด้วยหรือเปล่ากันแน่นะครับนะ งั้นในวันนี้ยังไงผมก็ต้องไปหาปลาทูน่านะครับนะ ว่าแต่ว่าเราจะมีปลาทูน่าที่ไหนบ้างครับ ฟาร์มยังไม่พร้อมเนาะ ซูชิยังไม่พร้อมครับ งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรครับน่ะ โอ๊ย ปลาทูน่านี่ครับ โอเคโผล่มาแล้วครับ อันนี้เป็น sensor bomb นะครับนะ อ๋อ จับได้2ตัวเลยครับ เรียบร้อยครับผม ไปแล้วครับนะ ทีนี้ผมสงสัยว่าแล้วระเบิดจะใช้งานได้ไหมนะครับนะ มันเร็วเกินไปครับ จนจับปลาไม่ทันครับ ถ้าเกิดว่ามีพันธุ์นี้ก็แปลว่ามันต้องมีตัวที่มันวิ่งอยู่ข้างบนใช่ไหมครับนะ เฮ้ย มีจริงๆด้วยนะครับนะ โอเค อยู่ตรงแถวๆนี้ใช่ไหมครับนะ ดีเลยครับ เดี๋ยวเราอีกรอบนึงครับ ขออีกรอบนึง เรียบร้อยครับ ได้มาละ เอาทีนี้ผมจะตามเก็บมันยังไงอะครับนะ ถ้าเกิดว่าจับมันอย่างนี้ได้แล้วอะ งั้นแปลว่าผมต้องอัปเกรดใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ เสียดายจังเลยอะครับนะ ก็ถือว่าเสียของฟรีใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นเราลงนะครับนะ เราก็ถือว่าเสียของฟรีเหมือนกันนะครับนะ อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราหาทางทำอะไรสักอย่างเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวก่อนสิ เจ้าวาฬหลังค่อมนั่นเนี่ย โผล่มาอีกแล้วนะ โอเค ถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน หวังว่าจะไม่มีใครมา <laughs> photobomb อีกนะครับนะ ให้ทำการถ่ายในจังหวะที่เห็นตัวของมัน แล้วก็มันทำการพ่นน้ำนะครับ ก็คือตัวลูกกับตัวแม่มันนะครับนะ ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอ้แย่แล้วสิ มันผ่านไปแล้วนะ คงต้องรอรอบต่อไป อ๋อ โอ้ ขอโทษครับ นี่ โอ้โห เริ่มยากขึ้นนะ ผมนึกว่ามันจะวนไปวนมาเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ใช่นะครับนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนหน้านี้แล้วครับ อันนี้เสียดายจังเลยนะครับนะ